เครือข่ายที่จะรวยต้องมี สาม หัวข้อ หนึ่ง ชวนลูกทีมแล้ว ลูกทีมทำต่อยอดไปเรื่อยๆ ไม่เลิก สอง สมัครแล้วมีแต่ได้ ไม่บังคับกิน ไม่บังคับใช้ให้เสียเงิน บางคนต้องกินต้องใช้จนหมดตัว เมื่อไม่เสียเขาก็ไม่เลิก สาม รายได้ต้องไว เห็นผลเร็วในแต่ละวัน สมัครง่ายทุกที่ ไม่ต้องคอยหิ้วของหรือว่ารอสาขาเปิดก็ทำงานได้ ค่าคอมจ่ายเป็นวินาที ถ้าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย หากไม่มี สาม ข้อนี้ก็อย่าไปทำให้เสียเวลาครับ อย่าลืมนะครับ ว่าความไว้ใจเนี่ย คนเรามีให้กันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าท่านชวนคนรู้จัก ชวนญาติสนิท ไปทำธุรกิจอะไรมั่วๆ ที่ต้องจ่ายเงินเยอะๆ ถ้าเกิดเขาพลาดขึ้นมา เขาเสียขึ้นมา แล้วเขาจะมองหน้ากับท่านไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นคิดจะทำธุรกิจอะไร ต้องเลือกให้ดี ตัดสินใจให้รอบคอบครับ แล้วความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เส้นทางของความสำเร็จนะครับ บริษัท Good Top Up จำกัดมหาชนนะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของผมได้ที่ s good top up dot com ครับ ผมนายวิรวัฒน์พรรัตนไพศาลนะครับ ยินดีพูดคุยกับทุกสายงานครับ โอกาสสร้างรายได้ของ Good Top Up นะครับ เมื่อท่านใช้ระบบแล้วใช้ดีแล้วบอกต่อ เพียงแค่ท่านแนะนำเขามาซื้อระบบนะครับ ลึกหกชั้นสายงาน ท่านจะได้รับค่าแนะนำสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ โดยในชั้นลูกเนี่ยท่านได้รับค่าแนะนำตรงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เขาไปแนะนำคนอื่นต่อท่านก็ได้ด้วยนะครับ ถึงชั้นละ สิบห้า บาท เป็นยังไงเราลองมาดูภาพกันครับ สามารถขยายระบบได้ไม่จำกัดจำนวนชั้น ไม่จำกัดจำนวนสาขานะครับ ตัวท่านเองนะครับ ซื้อระบบของ Good Top Up ท่านใช้ดีแล้วท่านอยากแนะนำคนอื่นนะครับ สมมุติท่านแนะนำคุณ A คุณ A ทำการซื้อระบบนะครับ ท่านก็ได้ค่าแนะนำเข้า ไอ ดี ของท่านครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุณ A ใช้แล้วมัน อื้อหือ ใช่เลย ชอบมาก คุณ A ไปแนะนำเพื่อนต่อนะครับ เพื่อนคุณ A ทำการซื้อระบบ คุณ A ก็ได้ค่าแนะนำหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวท่านก็ได้ด้วยนะครับ สิบห้า บาท เพื่อนคุณ A ไปแนะนำเพื่อนแนะนำญาติแนะนำพี่น้องต่อ ท่านก็ได้ด้วยนะครับ สิบห้า บาท ลึกลงไปถึง หก ชั้นสายงานกันเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญนะครับ แค่คีย์ระบบเสร็จปุ๊บ ค่าแนะนำเข้ากระเป๋าเงินท่านทันที จ่ายกันแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียวครับ แต่ประเด็นที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเมื่อเขาใช้งานระบบแล้ว เขาอยากขยายระบบ เขาสามารถปรับเพิ่มระบบได้นะครับ เป็น จี สอง จนถึง จี สี่ เมื่อสมาชิกมีการอัปเกรดนะครับ ท่านก็จะได้ค่าแนะนำเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นชั้นลูกของท่านนะครับ อัปเกรดจาก จี หนึ่ง ไปเป็น จี สี่ ท่านก็ได้ค่าแนะนำเพิ่มเติมถึง สามร้อยห้าสิบ บาท ชั้นหลานเหลนโหลนของเขานะครับ อัปเกรดเพิ่มเติม ท่านก็ได้ด้วยนะครับ ชั้นละ สามสิบห้า บาท บางท่านมองตรงนี้แล้วแอบสงสัยว่า ถ้าอัพ จี สอง แล้วค่อยไป จี สาม แล้วค่อยไป จี สี่ ทีละขั้น จะได้ค่าแนะนำทุกขั้นเลยหรือเปล่า ตรงนี้เราก็ตัดทอนกันไปตามจริงนะครับ ถ้าลูกทีมของท่านอัพเป็น จี สอง ท่านก็ได้มาก่อนที่ ห้าสิบ บาทนะครับ พออัพไปเป็น จี สาม ท่านก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วถ้าเขาอัพไปเป็น จี สี่ ท่านก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเขาอัพรวดเดียวจาก จี หนึ่ง ไป จี สี่ ท่านก็ได้ไปเลยครับ สามร้อยห้าสิบ และไม่เพียงค่าแนะนำเท่านั้นนะครับที่ได้เพิ่มขึ้นมา แม้แต่คะแนนหรือว่า พี วี ท่านก็ยังได้อัปเกรดเพิ่มตามเข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะคุยกันในหัวข้อถัดไปนะครับ ว่าคะแนน พี วี ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรครับ คะแนน พี วี นะครับ เราใช้สำหรับการบริหารจับคู่สาขานะครับ โดยคำนวณให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งทีมอ่อน โดยจ่ายตาม G ที่ท่านเป็นนะครับ ถ้าท่านเป็น จี สี่ นะครับ ท่านจะได้คะแนนจับคู่สูงสุดต่อวันนะครับ ถึงวันละ สี่หมื่น คะแนนนะครับ คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าได้เงินถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าความคุ้มค่าของการอัปเกรดเนี่ยมันดียังไง วิธีการคำนวณนะครับ ฝั่งที่มีคะแนนเยอะกว่านะครับ เราจะเรียกว่าฝั่งที่เป็นทีมแข็งนะครับ แล้วก็ฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่า เราจะเรียกว่าฝั่งทีมอ่อนนะครับ ก็คือแยกเป็นซ้ายแล้วก็ขวานะครับ คำนวณแบบไหนนะครับ เรามาดูภาพกันนะครับ ตัวท่านเองนะครับ มีการสร้างทีมงานนะครับ จนมีสายงานซ้ายและขวา หรือแม้กระทั่งทีมงานของท่านสร้างทีมให้สร้างคนให้ท่านก็ได้คะแนนสะสมเข้ามาด้วยนะครับ เป็นคะแนนของท่านเอง ฝั่งที่มีคะแนนเยอะกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งนะครับ แล้วก็น้อยกว่าคือทีมอ่อน ในที่นี้นะครับ สมมุติท่านมีทีมอ่อนที่ หนึ่งหมื่น คะแนน คูณที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าท่านมีเงินเข้ากระเป๋าทันทีครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เข้าสู่ ไอ ดี Good Topup ของท่าน คะแนนทีมแข็งจะไม่มีการตัดทิ้งนะครับ แต่ตัดทอนลดลงไปนะครับ ก็เหลือ เก้าหมื่น คะแนน สมมุติในวันถัดไปนะครับ ทีมงานของท่านรวมถึงตัวท่านเองนะครับ สร้างคะแนนสร้างทีมนะครับ จนได้ถึง สี่หมื่น คะแนนนะครับ ถ้าท่านเป็น จี สี่ ท่านก็ได้รับปันผลไปทันทีครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เข้าสู่ ไอ ดี Good Topup ของท่าน เงินตรงนี้นะครับ สามารถเรียกเข้าบัญชีธนาคารของท่านนะครับ ได้ทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่ม และคำนวณรายได้ให้ท่านทุกวันนะครับ หลังเวลาเที่ยงคืนนะครับ ไม่ต้องรอสิ้นเดือน สิ้นปี หรือว่าสิ้นใจเหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะครับตอบแทนตาม G ที่ท่านเลือกนะครับถ้าท่านเป็น จี หนึ่ง นะครับก็จะได้สูงสุดแค่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อวัน แต่ในแบบ จี สี่ ที่ดีที่สุดนะครับที่ท่านสามารถอัปเกรดเองได้นี้รับได้ถึงสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อวันกันเลยทีเดียว เปอร์เซ็นต์ค่าบริหารทีมนะครับลึก ห้า ชั้นนะครับชั้นละ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เห็นตัวเลขต่างกันเล็กน้อยแค่นี้เนี่ยเป็นเงินมหาศาลในแต่ละวันเลยนะครับ การจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นอยู่กับ G ที่ท่านเป็นอยู่นะครับถ้าท่านอยู่แค่ จี หนึ่ง หรือว่า จี สอง ก็จะปันผลที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าท่านเป็น จี สาม หรือว่า จี สี่ ซึ่งดีที่สุดนะครับท่านจะได้รับปันผลถึง สามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว มาดูความแตกต่างระหว่าง จี หนึ่ง และ จี สี่ นะครับว่าแตกต่างกันมากขนาดไหน ตัวอย่างนะครับตัวท่านเองนะครับถ้าท่านเป็น จี หนึ่ง อยู่นะครับสมมุติท่านมีสายงานเป็นคุณ A ซึ่งเป็น จี หนึ่ง เช่นกัน วันนี้คุณ A และทีมงานของเขามีการสร้างรายได้นะครับจนคุณ A มีรายได้อย่างเช่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ท่านได้ปันผลนะครับที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สามจุดเจ็ดห้า บาทด้วยนะครับมาสู่ ไอ ดี ของท่าน ถ้าวันนี้คุณ A ทำได้เต็มแม็ก จี หนึ่ง ของเขานะครับในเรื่องของค่าจับคู่ ได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับท่านก็ได้ปันผลด้วยนะครับที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า บาทมาที่ ไอ ดี ของท่าน เช่นเดิมครับคำนวณทุกวันหลังเที่ยงคืนนะครับเงินตรงนี้สามารถดึงเข้าบัญชีธนาคารทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สองทุ่มครับ แต่ถ้าเป็น จี สี่ นะครับ ตัวท่านเองนะครับเป็น จี สี่ และท่านสนับสนุนให้ทีมงานอัปเกรดจนเป็น จี สี่ ด้วยนะครับสมมุติวันนี้ทีมงานของท่านนะครับมีการสมัครสมาชิกใหม่ได้การจับคู่นะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ท่านได้ปันผลแล้วนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จากห้าร้อยบาทนะครับเป็นเงินสิบห้าบาทมาสู่ ไอ ดี ของท่าน สมาชิกของท่านนะครับคุณ A ซึ่งเป็น จี สี่ สร้างรายได้เต็มแม็กของ จี สี่ ได้ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ท่านก็ได้ปันผลด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสามร้อยบาทมาสู่ ไอ ดี ของท่าน เห็นไหมครับว่าส่วนต่างระหว่าง จี สี่ กับ จี หนึ่ง เนี่ยต่างกันถึงชั้นละนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าสิบ สตางค์ถ้าเป็นแบบนี้นะครับทั้งห้าชั้นสายงานเท่ากับว่าท่านสูญเสียรายได้ไปถึงวันละ เก้าร้อยสามสิบแปด บาทโดยประมาณกันทีเดียวเลยนะครับ ให้เห็นภาพได้ง่ายกันอีกนะครับตัวท่านเองมีการสร้างทีมงานทีมงานท่านมีการสร้างคนนะครับ ลึกลงไปห้าชั้นสายงานนะครับท่านได้ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขามีหนึ่งร้อยท่านก็ได้สามบาท หนึ่งพัน ท่านก็ได้สามสิบ หนึ่งหมื่น ท่านก็ได้สามร้อยถ้าท่านมีทีมงานนะครับสัก หนึ่งหมื่น ท่านทุกคนมีรายได้แค่วันละพันบาทก็พอนะครับท่านได้ด้วยแล้วครับวันละ สามแสน บาทนะครับถ้าท่านและทีมงานเป็น จี สี่ ทั้งหมดครับ ตำแหน่งและเข็มเกียรติยศนะครับ เมื่อท่านมีการสร้างรายได้ต่อเดือนนะครับ ได้เป็นรายได้จนถึง สองหมื่น บาท ท่านจะมีตำแหน่งเป็น Manager นะครับ ท่านจะได้รับโบนัสทันทีนะครับในการขึ้นตำแหน่งครั้งเดียวนะครับ อยู่ที่ สามพัน บาท และได้เข็มเกียรติยศเข็มเงินด้วยนะครับ ถ้าท่านมีรายได้อยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะเป็นเดือนใดก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะมีตำแหน่งเป็น Director นะครับ และได้รับโบนัสที่ ห้าพัน บาทนะครับ จ่ายที่เมื่อท่านขึ้นตำแหน่งเพียงครั้งแรกนะครับ พร้อมเกียรติยศเข็มทองนะครับ ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีการปรับลดนะครับ แต่ถ้าท่านมีรายได้จนถึง หนึ่งแสน บาท ท่านจะได้โบนัสจนถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวในตำแหน่งของ President และเกียรติยศเข็มเพชรนะครับ พร้อมทั้งเสื้อสูทนะครับ และก็ได้ All Sale จนถึง หนึ่งถึงสิบ บาท All Sale คืออะไรนะครับ ทุกๆการสมัครใหม่ของสมาชิกทุกท่านนะครับ เราจะมีการเก็บสะสม All Sale เข้ามานะครับ อย่างเช่น เดือนนี้มีคนสมัครใหม่ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ถ้าในเดือนนั้นท่านเป็น President คนเดียวนะครับ ท่านก็ได้ All Sale ไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้ามี President สัก ห้า ท่าน ก็หารเฉลี่ยแบ่งกันไปนะครับ คนละ สองพัน บาท แต่ถ้าท่านเป็น President แล้ว ท่านสร้างลูกทีมของท่านหรือว่าทีมงานของท่านให้เป็น President ด้วย ถ้าท่านมี President ในตำแหน่งใต้ล่างลงไป All Sale ก็จะขยับเพิ่มขึ้นนะครับ จนถึงสูงสุด สิบ บาท สมมุติถ้ามีสมาชิกใหม่ หนึ่งหมื่น คนเท่ากันในเดือนนี้นะครับ ท่านก็ได้รับ All Sale แล้วนะครับ คูณ สิบ บาทก็คือ หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียว ตรงนี้นะครับ ถัวเฉลี่ยตามจริงและตาม President จริงที่มีณเดือนนั้นๆนะครับ Good Top Up เรายังมีกองทุนระดับผู้นำให้ด้วยนะครับ มีค่าประชุมสัมมนาต่างๆนะครับ มีประกันอุบัติเหตุ พี เอ นะครับ มูลค่าถึง หนึ่ง ล้านบาทเมื่อท่านเป็น President นะครับ และยังมีค่ารักษาพยาบาลให้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทให้ด้วย ประกันคุ้มครองอุบัติเหตุ พี เอ นะครับ กับ ในส่วนของสวัสดิการสลากออมสินนะครับ เป็นอะไรลองมาดูกันครับ ประกันคุ้มครองอุบัติเหตุ พี เอ นะครับ เป็นคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะครับ ให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ต่อประกันให้ท่านทุกปี เมื่อดำรงตำแหน่งนะครับ ครบตามเงื่อนไขคุณสมบัติที่ทางบริษัทกำหนด เป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับครอบครัวสมาชิกที่หยุดหายใจถาวรนะครับ ถ้าท่านมีตำแหน่งของ President ท่านจะได้สิทธิกรมธรรม์คุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทกันเลยทีเดียว สิทธิในการคุ้มครองนะครับ ถ้าท่านซื้อระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี หนึ่ง หรือว่าอัปเกรดเป็น จี สอง หรือว่า จี สาม ท่านต้องมีการขยายทีมงานนะครับ ให้ครบคุณสมบัติซ้ายหนึ่งท่านและขวาหนึ่งท่าน ท่านจึงได้ในเรื่องของประกันคุ้มครองอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ โดยนับจากวันที่ท่านครบคุณสมบัติเนี่ยไปจนครบ เจ็ด วันทำการนะครับ แต่ถ้าท่านอัปเกรดเป็น จี สี่ นะครับ ท่านไม่ต้องแนะนำใครเลยก็ได้ เพียงแค่ซื้อระบบไว้ใช้งาน ท่านได้สิทธิ์คุ้มครองประกันอุบัติเหตุตรงนี้ทันทีนะครับ ภายใน เจ็ด วันทำการครับ สวัสดิการสลากออมสินนะครับ กรณีที่อัปเกรดระบบ โอ เอส โอ เป็น จี สอง จนถึง จี สี่ นะครับ ท่านจะได้รับสลากออมสิน หนึ่ง หมายเลข ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุดถึง สิบ ล้านบาทนาน สาม ปีกันเลยทีเดียว เห็นแบบนี้เนี่ย มีคน Good Top Up ถูกรางวัลกันหลักหมื่นมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ให้กับผู้บริหารระบบที่ดูแลระบบจนประสบความสำเร็จนะครับ มีทั้งท่องเที่ยวเอเชีย ท่องเที่ยวทางยุโรปนะครับ โปรโมชั่นตรงนี้สามารถติดตามกันได้ทางหน้าเว็บหรือว่าทางข้อมูลของทางบริษัทนะครับ กุญแจสู่ความสำเร็จนะครับ ก็อยู่ที่คุณเลือกเองนะครับ ผมเป็นคนแค่นำกุญแจตรงนี้มาเสนอให้กับท่านนะครับ ท่านจะเลือกหรือไม่ก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจครับ ทางเลือกของท่านนะครับ แน่นอนว่าทุกท่านเนี่ยย่อมมีญาติมีเพื่อนแล้วก็มีคนรู้จักนะครับ ถ้าวันนี้ท่านฟังระบบของ Good Top Up แล้วท่านไม่ได้สนใจนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งมีใครสักคนหนึ่งซึ่งเขาสนใจหรือว่าทำ Good Top Up เนี่ยมาคุยให้กับญาติเพื่อนหรือคนรู้จักของท่านฟัง คนเหล่านี้ก็อาจจะไปอยู่กับเขาก็ได้นะครับ เริ่มที่ตัวคุณเองและผู้ต้องการความสำเร็จง่ายๆนะครับ ทำทุกท่านและทุกคนให้เหมือนกันนะครับ โดยตัวคุณเองนะครับทำการหาสมาชิกนะครับให้ครบคุณสมบัติซ้ายหนึ่งคนและขวาหนึ่งคน จากนั้นช่วยเขาดูแลเขาให้เขาสร้างทีมงานเหมือนกับที่ท่านทำซ้ายหนึ่งคนและขวาหนึ่งคน เพื่อให้เขามีรายได้เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จ ดูแลแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ จากรุ่นสู่รุ่น จากพี่สู่น้อง เกิดเป็นทีมงานที่เติบโตและยิ่งใหญ่ และร่ำรวยไปด้วยกันครับ ประโยคนี้ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ เรียนสูงแค่ไหนไม่ใช่ประเด็นนะครับ ทำงานให้เป็นประเด็นสำคัญ โดยคุณโน้ตอุดมแต้พานิชนะครับ ไม่จำเป็นว่าท่านจะเรียนมาสูงแค่ไหนนะครับ หรือว่าท่านจะเรียนมาระดับการศึกษาแค่ระดับชั้นไหนนะครับ ท่านจะอายุมากอายุน้อยนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ อยู่ที่วิธีคิดและการทำงานให้เป็นทุกคนประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ เวลาไม่เคยรอใครนะครับ ท่านอาจจะรอเวลารอโชคลาภรอชะตากรรมนะครับ แต่เวลาไม่เคยรอท่าน ความสำเร็จนะครับ เริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไป ถ้าท่านคิดที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเอง แล้วอยู่ที่ทางเลือกที่ท่านเลือกครับว่าท่านจะดูคนอื่นรวย หรือว่าจะรวยให้คนอื่นดูครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่สถาบันของ Good Top Up ผมนายวิรวัฒน์พรรัตนไพศาล ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจให้เกียรติรับฟัง แผนบริหารระบบบริการและผลตอบแทนของบริษัท Good Top Up จำกัดมหาชน ขอบคุณครับ